ตอนนั้นทุกคนก็หนีตายแล้วก็ด่าหน้าเข้าไปพอถึงจุดหนึ่งที่ตรงนั้นเขาบอกว่าเข้าไปไม่ได้แล้ว อย่าเข้าไปเข้าไปไม่ได้แล้วเข้าไปตายบอก แม่ฉันอยู่ข้างบนนั้นฉันต้องไปช่วยแม่ฉัน มันก็วิ่งสุดชีวิตเลย ไปประมาณอีกสองห้องแถวสุดท้ายยังไม่ถึงลาน คลื่นที่เราเห็นเป็นกำแพงสีดำซ้ายมือมาตลอดทะมึนสูงปิดหมดนั้นก็ ตูมเดียวโยนเราก็ไปในห้อง เข้าไปอยู่ข้างในสุดเสร็จแล้วก็กระชากออกมา เราก็ช่วยประตูเหล็กขึ้นมาได้ประตูนี้ก็ปิดสนิท เราก็จมอยู่ใต้น้ำเหมือนอยู่ในตู้ซักผ้า คน จับอะไรไม่ได้เลย พยายามดึงประตูประตูก็ไม่ออก กินน้ำขมๆนั้นเข้าไป อย่างมาก ระหว่างนั้นก็ เราจะมาช่วยแม่เราเราก็ช่วยไม่ได้แล้วเราก็ จะมา เสียชีวิตเราก็ต้องมาตายแล้ว นึกถึงพระ ไม่ทันได้นึกอะไรได้มากก็ เอือกเอือกเอือกลงไปอีก คิดว่าขาดใจแล้วตอนนั้นคือคิดว่าตัวเองนั้นตายแล้ว คลื่นก็ลดลง
พังงาเป็นจังหวัดที่ผู้คนล้มตายมากที่สุด หลายหมู่บ้านในจังหวัดพังงาถูกคลื่นยักษ์กลืนหายไปทั้งหมด เช่นหมู่บ้านน้ำเค็ม บางสัก แหลมปะการัง กลายเป็นเมืองร้าง เหลือแต่ซากปรักหักพัง เรือประมงถูกพัดขึ้นมาอยู่บนหลังคาตึก รถยนต์หงายหลังตีลังกาพังยับเยิน ที่น่าสลดใจที่สุดก็คือที่อำเภอเขาหลัก ซึ่งมีชายหาดสวยงามราบเรียบ น้ำทะเลสีน้ำเงินเข้มเป็นเสน่ห์ของอันดามัน บริเวณเนินเขาหลักมีโรงแรมเรียงรายกันมากมาย สามารถรับนักท่องเที่ยวรวมกันได้ถึง หกพัน คน ในขณะที่เกิดภัยจากคลื่นยักษ์นั้น มีนักท่องเที่ยวเข้าพักเต็มเกือบทุกแห่ง หน่วยกู้ภัยค้นพบศพในบริเวณนี้ได้หลายพันศพ และสูญหายอีกมากมาย ตลอดเวลาที่ผู้สื่อข่าวเดินทางร่วมกับคณะสำรวจของสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี ได้พบเห็นศพมากมาย รถของมูลนิธิต่างๆ ขนศพไปไว้ที่วัด จนทำให้จราจรติดขัด ศพถูกกองเกลื่อนกลาดอยู่ริมถนน มีเพียงผ้าพลาสติกคลุมอยู่ ศพจำนวนมากถูกบรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ โลงศพจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีผู้บริจาคถูกกองเรียงสูงอัดแน่นอยู่ในบริเวณวัดเพื่อรอการบรรจุ ที่ฌาปนกิจในบริเวณวัดทุกแห่งทำงานไม่หยุด ควันไฟดำทะมึนที่เกิดจากการเผาศพ พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ขาดสาย ผู้คนเดินไปมาต้องใช้ผ้าปิดจมูก เนื่องจากกลิ่นศพคละคลุ้งตลบอบอวน คณะสำรวจของสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีได้แวะเข้าไปร่วมพิธีเผาศพที่วัดประจำสำนักสงฆ์บ้านน้ำเค็ม อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา พระภิกษุสงฆ์แม่ชีพุทธศาสนิกชน ญาติของผู้เสียชีวิต เมื่อเห็นบาทหลวงซิสเตอร์คาทอลิกมาร่วมพิธี และร่วมแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวของผู้เคราะห์ร้าย ก็มีความปลาบปลื้มปิติในไมตรีของชาวคริสต์
ในปี สองพันสี่ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เราคงจำกันได้ดี เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ขึ้นนั้นก็คือ ภัยพิบัติสึนามิ ทำให้มีผู้คน เสียชีวิตหรือบาดเจ็บมากมาย เนี่ยในเขตพื้นที่ทางจังหวัดทางอันดามัน ไม่ว่าจะเป็นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่หรือตรัง เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ทางมูลนิธิคาทอลิกสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี ก็รีบตอบสนองโดยทันที นะได้ลงมาให้ความช่วยเหลือตั้งศูนย์ชั่วคราวให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย และจากการที่เรามาตั้งศูนย์ช่วยเหลือนี่เอง เป็นโอกาส ที่เรา ได้พบได้เจอกับ พี่น้องคริสตชนที่เขา ย้ายถิ่นฐานมาทำมาหากินในแถบเขตจังหวัดพังงา ซึ่งจริงๆ พ่อหรือว่าซิสเตอร์ที่เรามาทำงานช่วยเหลือสึนามิเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร แต่ว่าเป็นพวกเขาเองนั่นแหละเมื่อเห็นคุณพ่อหรือซิสเตอร์ใส่ชุดสีขาวเนี่ยใส่เครื่องแบบ เป็นพวกเขาเองที่เข้ามาหาเข้ามาทักทายมาสวัสดีคุณพ่อสวัสดีซิสเตอร์ นั่นแหละทำให้เรารู้ว่าอ๋อก็มีคริสตชนอยู่ในละแวกนี้นะพอสมควรที่เราพบเจอ ก็สำรวจได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คนนะช่วงเวลานั้น เพราะก่อนหน้านี้เราก็ไม่ทราบมาก่อนเพราะเราไม่มีวัดคาทอลิกอยู่ในบริเวณนี้เลย
มาถึงข้อสรุปที่ว่า หนึ่งงานที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำในนามของสภาพระสังฆราชแห่งประเทศไทย ประการที่สอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการให้ความบรรเทาใจ และในเวลาเดียวกันเราก็จะ ไป หาข้อมูล เพื่อดูว่า มีความช่วยเหลืออะไรที่เป็นความช่วยเหลือเร่งด่วนเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่เราพอจะช่วยเหลือได้บ้าง ในเวลานี้ที่มีที่คนอื่นๆเขายังไม่ได้กระทำกัน และประการที่สามเราก็จะวางแผน แล้วก็เขียนแผนออกมาให้ชัดเจน เพื่อ จะ ขอการสนับสนุน จากองค์กรต่างๆทั้งในระดับ ท้องถิ่นหรือระดับนานาชาติเพื่อนำมาช่วยเหลือ
เท่าที่เราได้คุยกับเขาเนี่ย บางครอบครัวถ้าอยากจะไปร่วมมิสซา เขาต้องขับรถไปที่ภูเก็ตไปร่วมมิสซาที่นั่นซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรแต่ด้วยความศรัทธาของพวกเขา นี่แหละจึงเป็นโอกาสที่ทำให้เรา มีความคิดที่อยากจะ เปิดงานอภิบาลบรรดาคริสตชนที่มาทำมาหากินอยู่ในละแวกนี้ ก็เลย ได้คุยกับ พระคุณเจ้าโยเซฟประธาน พระเจ้าเองก็ เห็นดีแล้วก็ให้การสนับสนุนในการที่จะสร้างวัดแม่พระแจกจ่ายพระหรรษทานแห่งนี้เพื่อให้การอภิบาลบรรดาคริสตชนที่อยู่ในละแวกนี้ ที่พ่อพูดถึงวัดเนี่ยจริงๆวัดเนี่ยมันสร้างมาที่หลัง สิ่งที่มาก่อนจริงๆนั้นก็คือ ศูนย์สังคมพัฒนา มูลนิธิคาทอลิกสุราษฎร์ธานี ก่อนหน้านี้ศูนย์สังคมของเราเนี่ยอยู่ที่ส่วนกลางก็คือที่บ้านชุมพบาล จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วเราก็เป็นแค่ออฟฟิศเล็กๆเนาะแต่ด้วยเหตุการณ์สึนามิเนี่ย นอกจากที่เราจะพบบรรดาคริสตชน ก็ทำให้เรา เห็นเนื้องาน งานด้านสังคมในการที่จะให้ความช่วยเหลือ ผู้คนแถบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานข้ามชาติ ครอบครัวหรือเด็กที่ยากจนที่ขาด การเรียนการศึกษาเนี่ย เราก็เลยมีความคิดที่จะตั้งศูนย์สังคมพัฒนาขึ้นณที่แห่งนี้ เพราะนั้นเราก็เลย ได้ เขาเรียกงบประมาณมาเพื่อทำการสร้างศูนย์สังคมพัฒนา ก่อนในปี สองพันหก หลังจากนั้น ในระหว่างที่เราเปิดศูนย์สังคมพัฒนาเนี่ยเราก็วางศิลาฤกษ์วัดแม่พระแจกจ่ายพันสถานแห่งนี้ด้วยแล้วก็วัดแห่งนี้ก็เปิดขึ้นในปี สองพันแปด
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุคนรักแก้วนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์สังคมพัฒนาค่ะ ก็อยู่ในศูนย์สังคมพัฒนามูลนิธิคาทอลิกสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืมครับผมอยากจะให้แนะนำโครงการต่างๆนะเพราะจริงๆเมื่อกี้ฟังคุณพ่อเนี่ยมันก็มีความสำคัญเนาะหลังจากสึนามิเนี่ยว่าศูนย์สังคมพัฒนาเราเนี่ยตั้งแต่อดีตหลังจากสึนามิเนี่ยเราช่วยเหลืออย่างไรจนมาถึงปัจจุบันเรามีโครงการอย่างไรครับ
ค่ะ ก็ตั้งแต่สึนามินะคะ ก็โครงการของ ศูนย์สังคมพัฒนาเมื่อก่อนนะคะ เราชื่อว่าศูนย์อภิบาลด้านสังคมนะคะ เพราะเป็นช่วงที่เกิดภัยพิบัติสึนามินะคะ กิจกรรมแรกๆจะเป็นการ งานสงเคราะห์นะคะ มีเรื่องกลุ่มสงเคราะห์เรื่องกลุ่มออมทรัพย์นะคะ ให้ ชาวบ้านที่ประสบภัยรู้จักการเก็บออมนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูเรื่องอาชีพนะคะ ในการช่วยอุปกรณ์ประมงนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมบ้านที่ พังจากสึนามิด้วยบางส่วนนะคะ เป็นเป็นงานที่มูลนิธิต้องการสงเคราะห์เพื่อจะให้กลุ่มผู้ประสบภัยได้ได้ฟื้นฟูตัวเองได้ในช่วงเฟสแรกนะคะ เฟสที่สองก็จะเป็นช่วง เข้าสู่เฟสการฟื้นฟูนะคะ เมื่อ กลุ่มเป้าหมายรู้สึกว่าตัวเองสามารถพึ่งพาตัวเองได้ มีมีทรัพยากรมีอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพแล้วก็มาเริ่ม เริ่มฟื้นฟู อาชีพต่างๆ ให้ไม่ให้มีการ ทำ กลุ่มอาชีพมีการกู้ยืมเงินจากกลุ่มนะคะ ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดนะคะ หรือว่าปลูกผัก ในครัวเรือนเพื่อจะยังชีพในช่วงเบื้องต้นนะคะเฟสเฟสที่สามเนี่ยเป็นเฟสพัฒนา ก็จะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชน แล้วก็ป้องกันค้ามนุษย์เกิดขึ้นในกลุ่มพี่น้องแรงงานข้ามชาตินะคะ หรือว่าแรงงานเคลื่อนย้ายที่กลุ่มชาวเมียนมาลาวกัมพูชาเกิดขึ้น แต่พื้นที่พังงาเนี่ยจะเป็นพี่น้องชาวเมียนมากันเยอะนะคะ เป็นกลุ่มเปราะบางที่อพยพหรือย้ายถิ่นฐานไปทำงานในประเทศไทยที่เขายังไม่เข้าไม่ถึงสิทธิ์นะคะ
อืมโครงการนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าพี่น้องสนใจจะติดตามข่าวสารหรือว่าพี่น้องสนใจอยากจะสนับสนุนโครงการนะครับยังไงฝากช่องทางนิดนึงครับ
ค่ะงานของศูนย์สังคมพัฒนานะคะก็สามารถติดตามได้ของ ดับเบิลยู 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 นะคะ ไดเซก ดอท คอม นะคะหรือทาง Facebook นะคะเพจศูนย์สังคมพัฒนาสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็ถ้าพี่น้องสนใจนะคะ มันจะมีให้เราร่วมบริจาค ช่วยสงเคราะห์นะคะกลุ่มเป้าหมายหรือเป็นเด็กนะคะกำพร้า กลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะติดตามได้ทางเฟซ Facebook จะมีเลขบัญชีขึ้นนะคะ
นอกจากศูนย์สังคมพัฒนาที่เราทำงานด้านสังคมแล้วเนี่ยก็ยังมีองค์กรคาทอลิก เนาะที่มาเปิดศูนย์ ให้ความช่วยเหลือในพื้นที่นี้ด้วย ก็มีเขาเรียกเครือข่ายที่ร่วมงาน อันดับแรกก็คือ คณะซาเลเซียนแห่งประเทศไทย ที่เปิดบ้านสงเคราะห์เด็ก ดอนบอสโกขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือเด็กที่ เขากำพร้าจากพ่อแม่ที่ประสบภัยสึนามิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรรักษ์ชัยนิรมน เป็นผู้อำนวยการบ้านดอนบอสโกบางสักนะคะ สถานที่แห่งนี้เราจดทะเบียนในนามสถานสงเคราะห์บ้านดอนบอสโกบางสัก อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิคณะซาเลเซียนแห่งประเทศไทยค่ะ คณะซาเลเซียนและก็มูลนิธิ สุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ได้ร่วมกันจัดหาพื้นที่ที่แห่งนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กๆที่ได้รับผลกระทบจากสึนามิ เพราะว่าหลายๆครอบครัว พ่อแม่เสียชีวิตเด็กก็กำพร้า หลังจากที่จบเด็กสึนามิแล้วก็จะเป็นเด็กที่ครอบครัวยากจนนะครอบครัวแตกแยกยากจน ครอบครัวกำพร้าพ่อกำพร้าแม่แล้วก็ยากจนนะคะ แล้วก็เด็กๆที่อยู่ที่นี่ก็จะได้รับความช่วยเหลือทั้งด้านการศึกษาด้านอาหารอะไรทุกอย่างเลยนะคะ ก็เราไม่ได้เก็บเงินอะไรจากผู้ปกครองนะเพื่อที่จะให้เด็กๆเหล่านี้ได้มีโอกาสเติบโตในบรรยากาศที่ได้รับการอบรมทั้งด้านจิตวิญญาณแล้วก็ได้รับความรู้เพื่อก็สามารถเติบโตแล้วก็ กลับไปทำหน้าที่ของเขาได้ช่วยครอบครัวได้ช่วยสังคมได้ นะคะ จะพามาเยี่ยมชมบ้านหลังเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเด็กชาย คือห้องห้องใหญ่นี้จะเป็นห้องโถง เอาไว้ดูทีวีด้วยกัน ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องทำการบ้าน ค่ะ เวลาเด็กอ่านหนังสือทำการบ้านเขาก็จะอยู่ในห้องนี้นะคะ แล้วนี่จะเป็นห้องครัวค่ะ ทุกหลังจะมีห้องครัวเหมือนกันหมดนะคะ เนื่องจากว่าจะมีคุณครู แล้วก็เด็กๆช่วยกันทำค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นห้องนอน ภายในห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะมีห้องนอนเล็กซึ่งคุณครูก็จะอยู่ จะพักอยู่ในห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนใหญ่จะมีสองห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนี่ค่ะ จะมีห้องห้องสุขาห้าห้อง ห้องอาบน้ำห้าห้อง ถ้าพี่น้องมีโอกาสมาท่องเที่ยวนะคะในแถบบริเวณจังหวัดพังงานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาเยี่ยมบ้านเราได้นะคะ บ้านเราสถานที่กว้างขวาง แล้วก็มีสวนสุขภาพด้วยนะคะ สามารถเดินวิ่งนะแล้วก็ชมบรรยากาศภายในได้นะคะ เพราะบ้านเราเนี่ยสถานที่กว้างค่ะ ยี่สิบหก ไร่กว่าๆนะคะ แล้วก็มีสวนดอกไม้ มีสวนผลไม้นะคะ แต่ว่าสวนผลไม้ของเราเอ่อยังออกผลได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ <laughs> แต่ว่าไม้ประดับเยอะค่ะ ทุกวันนี้เราก็ยังพร้อมนะคะที่จะรับเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็ยินดีที่จะรับการสนับสนุนจากผู้มีน้ำใจดีทุกๆท่านนะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณผู้มีน้ำใจดีทุกๆท่านนะคะที่พร้อมจะให้การสนับสนุนปัจจัยต่างๆนะคะก็ขอพระเจ้าได้อวยพรทุกท่านนะคะที่มีน้ำใจดีกับบรรดาเด็กๆในบ้านดอนบอสโกแห่งนี้ด้วย ขอบคุณค่ะ Thai Catholic Hub God bless you เย้
คริสตชนพี่น้องคริสตชนคนไทยเนี่ยมีไม่เยอะจริงๆเพราะฉะนั้นที่วัดพ่อจริงๆมีมิสซาแค่รอบเดียวคือเวลา สิบโมงเช้า การฉลองวัดประจำปีของพ่อก็จะอยู่ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนท่านใดที่อยากจะติดตามนะช่องทางโซเชียลเนี่ยของวัดเองก็จะมี Facebook พี่น้องสามารถพิมพ์ในชื่อวัดแม่พระแจกจ่ายพระหรรษทานตะกั่วป่า มันก็จะขึ้นมาให้น้องได้ติดตาม
ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ทุกเช่นเคยนั้นคืนและลงสัก แต่คนคุ้มครองป้องกันรักดี แต่อย่าลืมพระองค์ของเราอยู่ จะใช้ชีวิตใจที่อ่อนแรงเรา จงหันไปสู่กับปันพิเศษเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา เราที่ใน พระเจ้า พักพิงใน พระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพระลูกพระเป็นโลกแห่งกำลังที่เข้มแข็ง โอ้ย ชนจะมา เราสู้ เพียงลำพัง ในพระองค์พวกเราเพียงใจในความรักความบาปเราเธอ เพียงข้า จะ โอ้ย ชนจะมา เราสู้ เพียงลำพัง ในพระอง
เราเกียรติใจในความรักความบาปเราเธอเคียงข้าง